โอ้เจ๊
ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่มีเลยกี้
ไม่มี
เก่งมาก
โอ้โห เครื่องผมแบตเตอรี่หมดอะไร
อะไร
อะไรไม่ตกใจอะไรตกใจ
เก่งมาก มีเพลงเดียวเหรอ
ตอนแรกนึกว่าเพลงหนึ่งมันต้องใช้เวลานานเอาเป็นว่าจริงๆเนี่ย no one week and we three song
แป๊บ เดียวนะ
Yes.
Yes, one
One week we can two song. Two
two song อะ
song.
easy เกินไป ง่ายเกินไปนี่อะไร
Too easy.
Too easy.
Easy.
One song for one week นี่ too easy teacher we ต้อง good good song.
Okay. Next choice you.
เพลงอะไร
This song my choice next you your choice.
Sure, you sure?
Yeah.
Are you sure? หา song กัน อ่ะ
I'm กลัว
Teacher talk กันไปก่อน เดี๋ยวชาลี ขออนุญาตดูช่อง gamin ไปชาลีชาร์จแบตเตอรี่ช่องชาลีก่อน
เออ เอาเครื่องนี้ด้วยได้ไหม เอาเครื่องนี้ได้ปะ
ตามใจเลยครับผม
ก็ทำไม
อ่ะงั้นผมขอตั้งเวลาไว้ก่อนว่าอีก 30 minutes โอเค
30 minutes.
ชาลีโตตายแล้วนะ เบสเบื่อไหมเนี่ย เบื่อไหมเนี่ย มึงนอนนี่ดิ
ทุกคนจริงๆ I can't English. I'm stupid because very young time high school I don't want study.
ไม่เบส
I'm everyday
เพลงหน้ามึงต้องมานั่งฝึกไอ้นี่กับมันน่ะไอ้เบสมึงรู้มาเลย
play play play. I'm stupid.
มีนักเรียนไอ้ฟางยังไม่รีบมากใช่ปะ
ไม่รีบไม่
But I can try.
นี่งี้ ปิ๊งเพลงให้พี่ หน่อย
I can do it.
เออ
เอาเงี้ยแหละมาไอ้เบสมึงต้องเรียนกูด้วย
You don't
ก็คือเห็นความวุ่นวายกันตรงนี้
สามแผ่น
โห
เลย
เสียงอย่างนี้นะ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่คือการเรียนอะมึง
Me too. <laughs> Who are you?
ต้องเรียน
Me too.
ถ้าคน
<laughs> Thank you, thank you, thank you, everyone.
เสียงดี
Thank you.
ไม่งั้นอ่ะคือตอนนี้เราสี่คนอ่ะเสียงมันดีหมดฟ้างผมอาจารย์กับ gamin ส่วนไอ้เบสอ่ะมันเสียง เออเราต้องให้มีคนเสียง
balance ใช่ปะ
เสียงเฮี้ยนั่นแหละเอ้ยโทษโทษเออ
You don't know, babe.
Good voice bad
อันนี้ bad voice เออ
You don't know, babe.
gamin you sure นะ
ทุกคน
my choice นะ
ฉะนั้นถ้าจะร้องเพลงเพราะก็ฝึกได้
Yes, ทุกคน I can filter.
ได้กูฝึกได้เดี๋ยวกูจะสอนร้องเพลงนี้เลย
I can filter now. I want filter.
อยู่คุยดิ
Oh, very สวย
ครับ
ขอบคุณค่ะ thank you.
ดี
เออ
ใช้ฟิลเตอร์วันนี้หน้าสดเกิน
เหมือนกันเลย
เออวันนี้หน้าสดเกิน
Oh.
สิวขึ้น
เออเหมือนกัน ดีค่ะ
ไอ้เบสทำไมมึงดูง่วง ตลอดเราอะ
I'm going now because Charlie choice song maybe rock rock. Charlie, you choice song rock?
Yes.
ไปไหนอ่ะ
มันต้องล็อก
ไปไหนอ่ะ
Rock and roll.
ขอสี่แผ่นเลยเพราะเบสก็ต้องร้องเพลงนี้กับชาลีได้ด้วย เท่าไหร่น้ำหนักวันนี้
ก่อน
อย่าพูดหยาบมากไงอยู่เออคือต้องบอกว่าหลังกล้องเราก็เป็นเราหลังกล้องเนี่ยเราไม่ใช่เด็กกันแล้วนะครับเราก็มีการพูด
Rocker. He's
การมินเขาก็มีภาษาของเขาอยู่ที่มันเป็นอย่างนั้น
เขามีเซ็ต
ชาลี
ไม่รู้ทำ TikTok
ชาลี six six six
จ้า
Hey, today you how many kilogram please we
Oh, I don't know. Charlie.
เพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้ผมน้ำหนักขึ้นกันหมดเลย เท่าไหร่
เท่าเดิม
โอ้โหวาย47โอเคเดี๋ยวไอเดี๋ยวชาลีเดี๋ยวชาลี
47.
Pay attention, pay attention, you eat too much, too much.
ครับ
48.
มาเพื่อนๆเรามาดูเบื้องหลังกันบ้างนะ
48.
คือต้องบอกว่าทีมงานผมอาจจะมีหยาบคายหลุดไปบ้างหรือตัวผมต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องจริง เราอยู่ในชีวิตจริงอยู่
Yesterday 40, 47.
แล้วเราผมอายุ 30 กันแล้วนะ
Error. ทุกคน error. ทุกคน say error. ทุกคน
Not error จริงๆ เออเออเออคือI know why you นี่ because you poo poo all day.
No, Charlie.
Joker.
Yesterday be more slim. But now
Hey, we more sleep เหรอ
Yes, more slim. But now, today poo poo and again, today poo poo, poo poo. I can poo poo, but now 48.
อะไร
อืมอืม
ยูถือไปดิ
Maybe I think you again, again, again.
อ่ะคือต้องบอกว่า yesterday you eat fiber, yeah, drink fiber, two fiber
Yes,
ก็เลย
ไฟเบอร์
อึแตกต้องบอกก่อนว่าฟางกินไฟเบอร์หนึ่งซองฟางเป็นไง
ทั้งวันเหมือนกัน
Today every time ห้องน้ำ
ไอ้เบสนี่เบส first time เบส eat fiber เป็นไง
ป่วย
ป่วย
What?
Sick เบสเบส sick because
แทบจะทำงาน
ต้องบอกว่าผมเล่าถึงเรื่องไฟเบอร์ก่อน <laughs> เดี๋ยวเบสนะคือไฟเบอร์เนี่ยคือถ้าใครไม่เคยกินเนี่ยบางทีคุณต้องลองครึ่งซองก่อน
Your choice song what?
อืม
ตอนนี้ก็คือ
we กำลัง
you บอกว่าอะไรนะ เป็น two boy
เบสเบสเบสภาษาอังกฤษ we กำลังปริ้นให้อยู่พูดว่ายังไง
ตั้งชื่อวงแล้วเป็น two boys two boys
Printing
ไม่เอาไม่เอาเบสดีกว่าเบสสอนภาษาอังกฤษไม่ได้คือ teacher ถ้าฉันจะบอกว่าเบวิกำลังปริ้นเนื้อเพลงให้อยู่ภาษาอังกฤษพูดอย่างไร
We is printing the lyrics.
ไอ้เบสพูดถูกอะอะไรพูดแค่ print printing เหรอ no.
L A T เท่ากับกำลังกำล
อะไรนะ
เท่ากับกำลัง
We are printing.
No, not we. We.
We
Oh, we.
Her name.
Oh, I thought you said
No.
โอเค no, we.
We ใช่
ก็คือบอกว่าอะไรนะ we
Is
we is
printing.
อ่ะมึงขาด is โอเค มึงผิดไอ้เบส we is
มีคำถามว่าไฟเบอร์ของอะไร
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ คือต้องบอกว่าเรากินกันหลายตัวเละเทะไปหมด คือมันมีไฟเบอร์ที่แรงเกินและไม่แรงและกำลังดี
ได้เลย
แต่คือส่วนใหญ่เนี่ยเรากินกันแบบแรงเพราะ because you
กำลังดีเคยไลฟ์ไปแล้ว
อ่ะคือ gamin เนี่ย
If me don't poo poo, maybe 50 kilogram.
Some maybe 2 week you two poo poo yeah, one week one poo poo yeah.
Yes.
เลยบอกว่า gamin เนี่ยเขาชอบ eat ไฟกิน drink fiber นะ แบบว่าเพราะว่าแบบเขา poo poo ยาก
Yes, yeah.
You know ยาก
Yeah.
ก็คือตอนเนี้ยก็คือขนาดกินไฟเบอร์ยัง poo poo ยากเลยนะครับผมก็
Fiber, fiber.
คือ one week one poo poo อ่ะ ซึ่งเนี่ย
One week, one
ก็คือ poo poo เนี่ยไปอยู่ตรงนี้หมด poo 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 poo
No.
จริงๆนะใครไม่ poo poo เนี่ยก็คือต้องบอกให้ว่า
Charlie, now, pen. Stop.
อะไรนะ
Stop.
Stop.
Yes.
Mouth.
Yes, stop mouse.
โอเคโอเคโอเค I'm shut my mouth โอเค <laughs> I will shut my mouth โอเค มาเรารอ
Sorry ทุกคน
วิปิ้นเนื้อเพลงอยู่ไอเบสอะไรกินไฟเบอร์เหรอ
ตอนเราไลฟ์ขายของเมื่อกี้ตัวหนังสือกลับด้านไหมคะ
ไม่กลับไม่กลับเพราะว่าเรา
Why talk about
ถ้าไม่กลับด้านนะ
Talk about why poo poo?
ใช่เห็นมีเพื่อน
I don't want poo poo about talk.
ถ้าฟังไม่เปิด
เพราะว่ามันปรับในนี้ได้เออ
ปรับได้แต่คนไลฟ์จะงงมันจะซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายแต่เบสจะพังเอากีตาร์มาเลยมา
I just wanna see you can.
Yes มา